เหนื่อยใจนะครับที่ดูภาพอะไรแบบนี้เพราะมันทำให้ผมเนี่ยยิ่งตกปลาเก่งขึ้น มันก็เป็นสิ่งที่เราอะ ควรที่จะคำนึงถึงอยู่แล้วว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะว่าผมกำลังทำอะไรอาจจะพิสดารไปหน่อยแต่มันช่วยผมตกปลาเก่งนะครับเพื่อนๆ ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านทุกๆเพศทุกๆวัยทุกๆทางที่เข้ามารับชมผมด้วยนะ ผมแกคิดไปแล้วก็ไปเล่นฟรีฟงฟีฟ่ากันมานะครับเพื่อนๆเปิดกงเปิดการ์ดวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Fishing Planet นะครับคุณผู้ชมกะเพราใบเน็ตก็เด็ดมาให้หมดทุกอย่างกูจะกินแม่งให้หมดเลยเฮ้ยหยอกหยอกไอ้สัตว์อย่างที่บอกไปนะครับผมจะมาล่า Bowfish นะครับเพื่อนๆผมไม่เคยแบบว่าคลิปที่แล้วก็ไม่เคยแบบที่จะล่าแม่งได้เลยปลาไอ้เหี้ยเนี่ยคือมันล่ายากยากเย็นล่ายากยากเย็นไอ้เหี้ย <laughs> ช่างแม่งอะคือแม่งล่ายากมากเพื่อนๆคือวันนี้ผมจะมาล่ามันเว้ยแล้วผมได้ up skill จนเวล15แล้วคือเงินกูบอกเลยเล่นได้หลายรอบจัดไอสัตว์แล้วมันมีลดราคาด้วยในเกมเพื่อนๆอ่ะจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันในเกมเลยนะครับคุณผู้ชมก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับใครที่กดเข้ามาดูถึงตอนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆเราไปเจอในเกมกันเลยนะครับคุณผู้ชมคำพูดคำจาอะไรไม่สุภาพนะครับขอโทษคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะจ๊ะเพื่อนๆกดติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้กันหน่อย ตกปลากันสนุกเลย
อย่างนี้แม่ง
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมตกปลากันแล้วนะครับคุณผู้ชมดูเวลด้วยดูเวลดูเหรียญดูเงินบอกเลยเพียบปังคือผมได้แบบว่าปั๊มจนถึงเงิน 17,000นะครับคุณผู้ชมที่จริง 18,000นะผมก็ไปตกเล่นๆนิดนึงนะเพื่อนๆอยากลองดูอะไรเงี้ยพวก mission อะไรเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยเฮีย mission มาวะมิเฮียอะไรก็มิตรภาพก็พอแล้วพวกมึงอะ โอเคเดี๋ยวเราดูนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆคือ EP ที่แล้วที่เราได้ไปตก Bowfish มันไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนๆมันก็โหผมไม่ได้ลงเกมตกปลามันก็หลายวันอยู่นะเฮียเป็นอาทิตย์แล้วมั้งไอ้สัตว์ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆที่ผมได้เล่นเกมตกปลาไปใน EP ก่อนๆก็อย่าลืมไปดูได้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ไปดูกันได้นะเราจะได้แบบประติดประต่อกันเนี่ยว่ามึงถึงไหนแล้ววะอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะอ่านเกี่ยวกับตัว Bowfish ให้ฟังนะครับคุณผู้ชมคือ Bowfish อ่ะมันเป็นปลาน้ำจืดอันนี้ผมอ่านรอบ2นะคลิปที่แล้วผมได้อ่านไปแล้วนะครับว่า Bowfish มันชอบอะไรอะไรยังไงบ้างแต่กูอยากอ่านซ้ำให้จะได้จำง่ายๆหน่อยผมก็จะได้ช่วยจำด้วยที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือและเกี่ยวข้องกับอะไรก็ไม่รู้พบได้ทั่วไปทางตะวันออกของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ทางตอนใต้ของแคนาดานี่ช่างแม่งมันจะอยู่ในแม่น้ำมิสซิสซิปปีอะไรทุกอย่างเนี่ยและ Great Lakes Bowfish ชอบอาศัยอยู่ตามลุ่มแม่น้ำนะครับทะเลสาบหนองน้ำและพื้นที่น้ำนิ่ง Bowfish สามารถหายใจได้ทั้งน้ำและอากาศเช่นเดียวกับปลาเหล่านี้มีลำตัวทรงกระบอกยาวที่มีด้านสีมะกอกสี อะไรก็ไม่รู้สีหีบและด้านหลังมีลายพรางสีเข้มและด้านล่างสีอ่อนนะครับน้ำหนักเฉลี่ยของ blowfish อยู่ที่โตเต็มวัยนะเพื่อนๆอยู่ที่ประมาณ 2-6 กิโลอะแต่วันนี้ผมพร้อมผมบอกเลยเวล15แล้วเงินเยอะเดี๋ยวเราจะไปซื้ออุปกรณ์ด้วยนะครับเพื่อนๆก็คือถ้าตีเป็นปอนด์ก็ 4-13 ปอนด์นะครับเพื่อนๆแต่มันมีแบบว่า blowfish ที่หนักถึง 9 โลคือ 20 ปอนด์นะครับแต่ผมก็อาจจะไม่ถึงนั้นนะเบ็ดมันอาจจะไม่ไหวเงินกว่าจะหมดก่อนก็ได้ถ้าซื้อเบ็ดถึงขนาดนั้นไอ้เหี้ย ก็สามารถจับได้นะครับ blowfish เป็นสัตว์นักล่าที่ซุ่มโจมตีและมักจะออกมาที่น้ำตื้นในตอนกลางคืนเพื่อกินปลาและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังส่วนเหยื่อที่มันต้องการมันก็จะเป็นเหยื่อประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลอง search ชื่อเหยื่อเนี้ยที่มันชอบกินแล้วก็จะมีเหยื่ออันนี้เวลผมไม่ถึงไงมันเป็นเหยื่อปลอมเพื่อนๆก็คือเหยื่อไอ้พวกเนี้ย เราสามารถที่จะตกได้ blowfish นะครับมันเป็นก็มันกินเหยื่อปลอมอยู่แล้วไง blowfish อะเฉดก็เหยื่อประมาณนี้เฉดมันเป็นเหยื่อแบบว่าติดไอ้นี่ไงเพื่อนๆเราต้องซื้อกลางคืนไปหรือเปล่าเดี๋ยวลองซื้อไปดูตีเหยื่อปลอมนะซื้อไปเลยเงินกูเหลือไอ้เหี้ยไม่ต้องห่วงเฉด100นี่กูใช้2ตัวเลยมาเดี๋ยวผมจะตกกลางคืนอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันชอบออกมาอยู่ในน้ำนิ่งนะครับตอนกลางคืนชอบออกมาล่าเหยื่อในน้ำตื้นๆ 6,000 กิโล25 โล max สูงสุดได้ 3.5 เวลาเราได้ปลาตัวใหญ่ที่ไม่ใช่ blowfish เราจะได้แบบเก็บได้ไง ชิงกูมาเล่น blowfish โดยเฉพาะเลยเฮ้ยใส่ให้เลยเหรอโอ้แจ๋วแจ๋วแต่จำได้ว่ามันใส่ตะกร้อด้วยใช่ไหมมีตะกร้อด้วยอันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นเครื่องป้อนพลาสติกคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์มากมายเพียงใดนะแต่ว่าเราก็จะซื้อไว้เหมือนเดิมนะเพื่อนๆแสดงว่า เอ้ยซื้อถูกอ่ะแสดงว่ามันต้องใช้กับอาหารอันนี้ใช่ไหมแบบว่าอันนี้มันเป็นมันต้องใช้กับอันนี้ถูกต้องโอเคครับคุณผู้ชมก็อันนี้ผมได้เซตเบ็ดแล้วเรียบร้อยนะอันนี้คือพร้อมตกแล้วโอเคก็เราจะเผื่อไว้ออกมาเปลี่ยนของด้วยนะเงินน่ะเพราะว่าเราต้องเผื่อไว้ <laughs> แล้วตอนนี้มันคือมันลดราคาอยู่นะครับเพื่อนๆเป็นค่าบ่ออะไรมันลดราคาอยู่เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงอันนี้คือไว้ป้อนใช่ไหมอ๋อเราใส่เลขได้อะ500เดี๋ยวเราไปเจอในเกมคุณผู้ชมเราไปดูดีกว่าในด่านนี้เราจะได้ blowfish อย่างที่เราต้องการหรือเปล่าในด่านเวล4ดูจาก 1,200 เหลือ950กูบอกเลยเหลือๆน่าจะได้หลายตาอยู่ถ้าเกิดเรามาเปลี่ยนนู่นเป็นนี่คือกูจะตกให้ได้อะเพื่อนๆคือถ้าไม่ได้กูก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วแหละไอ้เหี้ยขอร้องเฮ้ยมึงได้เหรอทีเฮ้ยลุยประมาณตกมันชอบอยู่ตอนกลางคืนใช่ไหมประมาณนี้เลยแล้วกันน้ำมันก็กำลังนิ่งๆนะตอนนี้ก็มีคนตกอยู่ เดี๋ยวเราต้องโอเคอันนี้ แจ๋วเลยเดี๋ยวผมต้องตั้งอันนี้ก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ตกเหยื่อปลอมไปด้วยนะ เล็งก่อน ประมาณตรงนี้แล้วกัน โอเค โอเคครับ มากูขอเหอะนะ กูขอเหอะนะ อันนี้เดี๋ยวผมใช้ เดี๋ยวผมใส่เฉดไปด้วยนะครับเพื่อนๆเฉดเรืองแสง นี่ ตีแบบล่อๆมาเลยอะแถวๆฝั่งนู้นน่ะ โอเค ดูซิว่าจะได้เปล่า หุย โอ้ยตัวอะไรวะกินด้วยเหรอ อุ้ยนี่ขนาดใส่ล่อกินด้วยเหรอตอนกลางคืนเนี่ยเยสตัวอะไรวะเนี่ย ตัวยาวๆปลาเดิมๆใช่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยโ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 อ้ยผู้ชม เฮียลากยากว่ะ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ยยีด ได้ 1.3 โลกูครั้งแรกกูเลยเนี่ยอู้ไอ้เหี้ยนี่แดกด้วยเหรอ รู้สึกว่าผมจะลืมอะไรบางอย่างปะไอ้เหี้ยกูลืมไอ้เหี้ยนี่ คือผมซื้ออวน25 โลมานะอยู่ไหนวะ นี่เปลี่ยนเลยแจ๋วโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปต่อเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็ได้ซื้อ1วันแล้วนะระดับ advance ปลาตัวไหนเขาบอกก็ได้หมดเลย ลุยต่อครับ รู้สึกว่าตอนกลางคืนน้ำมันนิ่งๆแปลกๆนะ โอเค อุ้ยเฮียนั่นไปตกแล้วนะมันชอบกินตื้นๆใช่ไหม จัดให้ ตื้นพอยังไงน้องหวังว่ามึงจะกินนะ โอเคมันเดินเป็นยังไงวะ อ๋อเดินไปอย่างนี้ อ๋อโอเคเย้ได้ปลาอะไรเพื่อนโอ้โห ปลาดีนี่หว่า ตกไปนู่นเลยกู ปึ๊บ โอเค twitching หวังว่าเราจะได้แบบ ปลาแบบเพราะว่าเฉดมันกินด้วยนะคุณผู้ชมแต่ผมไม่รู้นะว่า blowfish มันจะกินเฉดที่ผมเลือกมาหรือเปล่าเหยื่อแบบนี้เราต้องมารอดูอีกทีนึงนะครับตีล่อไปเรื่อยๆ ตีหม้อ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ โอ้ไม่ใช่เฉดนะเอ้ยไม่ใช่ blowfish แน่นอนอ๋อปลาปกติฮะ เล่นกูสะดุ้งเมด ตีตรงนู้นดีกว่าโอเค เนี่ยแหละไอ้น้อย twitching หน่อย twitching หน่อย เผื่อมันกิน twitching บ่อยๆดึงครับดึงครับ โอ้ย กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่เอ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะ อุ้ยคุณผู้ชมเฉดปะวะเอ้ย blowfish ปะวะโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง ชิดตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ตัวอะไรอ่ะทำไมมันดึงง่ายยังวะ อุ้ยน้ำเยอะแรงมาก อุ้ยโดดโดดอุ้ยตัวเล็กนิดเดียว อุ้ยกูยังหลับตาตุ่ม ตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชม ผมได้ blowfish แล้วแต่1 โล ในที่สุดกูบอกเลย ในที่สุดผมก็ทำสำเร็จเพื่อนๆปรบมือให้ผมหน่อย yes แม่งต้องอย่างนี้ดิวะ yes ไอ้เหี้ยกูแต๋วแตกเลย พี่สุดดีใจในที่สุดได้ bowfin แล้วในที่สุดผมได้ bowfin แล้วอ่ะเหี้ยผมดีใจมากเลยคุณผู้ชมรู้ว่าไอ้เหี้ยมันเป็นถึงเหมือนถึงทุกคน จะไม่เข้าใจแต่ blowfish เข้าใจผมวะ ถือว่าคลิปนี้เราสำเร็จนะครับเพื่อนๆแต่ดูว่าเราจะล่าได้น้ำหนักเยอะหรือเปล่านะครับ blowfish เนี่ยมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าเราจะล่า blowfish ได้น้ำหนักเยอะหรือเปล่านะครับแต่เราทำสำเร็จแล้วนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ตะกี้มันกินแต่ไม่รู้ตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะล่า blowfish ได้น้ำหนักกิโลนะครับเพื่อนๆสูงสุดของวันนี้นะแต่ blowfish ถึงตัวน้องจะน้อยแต่มันก็ทำให้เราภูมิใจว่าเราตกมันได้แล้วมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมผมคิดว่าวันนี้จะไม่ได้เหมือนเดิมนะเว้ยคุณผู้ชมรู้ไหมเวลาเราแบบ อะไรเงี้ยมันลุ้นมากเลยอะแบบสดๆเลยอะ เฮ้ยเอาอีกแล้ว โอเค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  โอ้ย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 อะไรอะ blowfish เปล่า โอ้โห โหลากมาง่ายจัด อ๋อน่าจะโบดุกไอ้เหี้ย ดูจากปากแล้ว โอเคโบดุก อย่างน้อยเราได้แล้วนะครับเพื่อนๆผมภูมิใจมากเอาจริง แต่เราจะมาล่าทีนี้เรามาดูซิว่าเราจะได้ตัวใหญ่ไหมเชี่ยโคตรดีใจเลยรู้ไหม คลิปที่แล้วกูเล่นโบดุกทั้งคลิปรอบนี้มี blowfish อุ้ยได้แล้วอุ้ยตัวอะไรอะ โอ้ย โอ้โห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 ไอ้น้องไอ้น้องโอ้โห เยอะแรงเหมือนกันนะน้องเบาได้เบาลูกเบาได้เบาโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้คุณผู้ชมน่าจะโบดุกแต่ว่าตัวมันน่าจะน้ำหนักเยอะหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน คันนี้มันเชื่อน้ำหนักไม่ได้นะต้องลองดูเพื่อนๆโอ้แต่ถือว่าเยอะดีอยู่ โอเคโอเค อุ้ยตัวยาวๆไม่น่าจะโบดุกน่าจะได้ตัวเหมือนเดิมเพื่อนๆแต่ผมไม่รู้ว่าปลามันชื่ออะไรนะ ไอตัวนั้นอะเราก็ไม่รู้ว่ามันหนักกี่โลด้วยต้องลองดูไอสัตว์แล้วถ้ามึงได้2เบ็ดพร้อมกันนี้ไม่เอานะไอนี้กูยังเยอะไม่เสร็จเลย ใจเย็นนะใจเย็นนะ ไอ้เหี้ยโอ้โหกูจะไม่ได้ข้ามเลย เร็วๆนี้เร็วๆนี้ มาเหี้ยมาเร็วๆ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 เร็ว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  เฮ้ยไอ้เหี้ยหลุนอย่างงอคลิปนี้ เร็วๆดิ ดู ปากกูจะหลุดกับคุณ โอ้ พ่อเร็วดิเหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันหลุดก่อนกูเจอสองอันพร้อมกันได้ป่าวะ โอ้ หลุดเลยหิว อู้ตัวใหญ่นะน่ะอู้ ดูดิมันลากไปนู่นเลยผมตกเนี่ยอู้ ไอ้ไปที่นี่มึง <laughs> เหี้ย กูพูดจะไม่ได้ขัดคำเลยสัตว์เอ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ โอ้โหเหี้ยอดได้เลยแม่ง เหี้ย bowfish ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถือว่าก็พลาดโอกาสดีๆไปไอ้เหี้ยกูพูดยังไม่ขาดคำแม่งติด2ตัวชิบหายแล้วกูเยอะ <laughs> เยอะ2อันไม่ได้หรอวะโอเคเดี๋ยวเราตกเหยื่อปลอมไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆโหแล้วโอ้มันก็ลอกนานเกินบางทีเนี่ยขออีกสักตัวพอถือว่าเราภารกิจวันนี้เราสำเร็จแล้ว ขออีกสักตัวเว้ยเพื่อน มา ติดเหยื่อติดเหยื่อทุ่นไม่ใช่เหยื่อทุ่นนี่ติดเหยื่อสดผมสักตัวไป ไอ้เหี้ยพูดปุ๊บมาปั๊บ มา อุ้ยดึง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 อุ้ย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  อุ้ยดึงไกลอยู่ดึงไกลอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยลอกกูพังไหมเนี่ย อุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยเพื่อนเพื่อน อุ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะยิวคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวใหญ่แน่เลย ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้วันนี้สวยมากบอกเลยวันนี้ผมโคตรชอบเลย วันนี้เป็นอะไรที่ดีมากถ้าได้นะ ถ้าได้ตัวนี้มานะเอาเลยดีมากเลย ตัวอะไรอ่ะโอ้ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยโอ้มันดึงแรงมากคุณผู้ชมดูแรงดึงมันนะมันไม่ใช่ปลาตัวเล็กนะเพื่อนๆ โอ้มีโดดมีโดด มาดิกูดึงเยอะไอ้เหี้ยดึงนั่นไม่ได้ดูเหมือนคลิปตลกต้นคลิปอีกไอ้สัตว์เดี๋ยวเบ็ดหัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหโหถ้า bowfish โอ้ยถ้า bowfish 3 โลนี่กูร้องไห้เฮ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดมึงก็ชอบไปตรงดงนะไอ้เหี้ยมานี่มานี่มานี่ โอ้ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยมันลากมันลากมันลากมันใช่ bowfish ปะวะ เหมือนจะไม่ใช่เพื่อนๆโอ้มันดึงแรงจริงแต่เบ็ดผมยังไหวอยู่โอ้กูบอกเลยถ้ากูไม่ได้ซื้อเบ็ดใหม่กูไม่น่าไหวว่ะโอ้ผมบอกเลยตัวน่าจะเลย 3.5 โลมั้งเนี่ยหรือเปล่า โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้เหมือนอยู่ใกล้เชี่ยเยอะนานจัดตอนเนี้ยเยอะมาสักพักแล้วเพื่อนๆโอ้ย โอ้ตัวมันจะใหญ่สักกิโลเชียววะจะเกิน 3.5 โลแม็กหรือเปล่าที่ผมซื้ออ้วนมา อุ้ยได้แล้ว ไป อู้ไม่ใช่ bowfish นี่มันโบดุกไอ้เหี้ยแต่ตัวใหญ่มาก 5.6 โลเพื่อนๆโอ้ยปรบมือไอ้เหี้ย โอ้แชะแชะก่อนลูกแชะแต่ก็ต้องปล่อยนะแม่งเกิน 3.5 เหี้ยเราได้ปลาที่เราต้องการมาแล้วครับคุณผู้ชมคือ bowfish ถึง bowfish น้ำหนักเขาจะน้อยแต่ถือว่าเราได้มานะครับเพื่อนๆเราไม่ได้ fix ว่าเราต้องการน้ำหนักประมาณเท่านี้นะครับคุณผู้ชมกูดีใจมากเลยที่กูได้ปลาโอเคครับก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้มีอะไรขึ้นมาไหมรู้สึกว่าจะลุ้นมากๆเลยนะครับเพื่อนๆลุ้นในการตกปลานะครับเราได้ปลาที่เราต้องการเราก็ภูมิใจ แล้วเราก็ได้ปลาที่มากกว่าที่เราต้องการกิโล 3.5 อวนแต่อันเนี้ยมัน 5 จุดเท่าไหร่ 5.5 หรือเปล่าตะกี้โอ้โหเหี้ยเยอะโอเคคุณผู้ชมก็นี่ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไป ส่วนคุณผู้ชมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามดูมาถึงจบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าครับพูดคำจาอะไรในเกมนี้ไม่สุภาพยังไงก็ขอโทษคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะเจอคลิปหน้าครับผมดีใจมากเลยบ๊ายบาย